กราบหน้าพ่อแลลูกแพ้รักเขา เขามีเงินเต็มกระเป๋า เขามีตังค์ล้นบัญชี ผู้หญิงคนนั้น ลูกพามากราบตอนนี้ เขาจึงแอบหนีไปกับเสี่ยเงินนา หอบเอาน้ำตามาหน้าพ่อแล ผู้ศักดิ์สิทธิ์เพียงแค่ปกป้องดูแลอาณา พ่อมีใจแกร่งเข้มแข็งดุจดังหินผา วันนี้ลูกมีน้ำตาช่วยเป่าคาถาให้แข็ง ใจ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี น้องคำหล้าเพชรลำเพลิน เอฟ ซี น้องเต้ อรรถชัยเพชรลำเพลิน เอฟ ซี ลูกๆทุกคนของเพชรลำเพลินนะครับ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินมื้อนี้เป็นมีข่าวดีมื้อนี้เป็นวันดีมีข่าวดีข่าวด่วนสิมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบนะครับที่จริงหลายคนกะฮู้กันแล้วล่ะคิดว่าฮู้กันแล้วล่ะแต่ว่าถือว่าเป็นการมาย้ำนะครับมาย้ำปัญหาลืมนะครับก่อนสิเว้าถึงข่าวมื้อนี้นะครับกะขอเก็บตกในวันที่ยี่สิบหกที่ปู่สนชัยกับคณะรวมทั้งน้องคำหล้านะครับเพิ่นได้ไปทำบุญอยู่วัดมหาโชคการไปทำบุญเทื่อนี้ก็คือการไปเชื่อมบารมีของปู่สนชัยกับปู่มหาโชคนะครับหลังจากการเชื่อมบารมีแล้วนี่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นรับรองว่าดีขึ้นพิษหูพิษตาเลยแหละครับก้าวกระโดดเพชรลำเพลินปีนี้รับรองว่าดังปังงานเข้ามาเต็มแน่นอนนะครับหลังจากเพิ่นไปทำบุญไปเชื่อมบารมีอยู่วัดมหาโชคแล้วนะครับเพิ่นก็พากันไปเยี่ยมบ้านแม่ของบ้านแม่บ้านพ่อของน้องคำหล้านะครับในการไปเทื่อนี้คุณแม่สุนิสาเนาะครับซึ่งเพิ่นช่วงนี้เพิ่นมาเป็นหมู่น้องคำหล้ามาดูแลน้องคำหล้าอยู่อ่าเพิ่นก็ได้ติดตามไปนำในในขณะเทื่อนี้นะครับเพิ่นก็ได้มอบเงินสดๆให้ครอบครัวของน้องคำหล้าหนึ่งล้านกีบนะครับหนึ่งล้านกีบบ่น้อยเด้อครับทางพุ่นกะนะครับก็ถือว่าเป็นสินน้ำใจของคุณแม่สุนิสาเนาะครับเป็นมีน้ำใจ มีความเมตตากรุณา รู้สึกว่าดีหลายนะครับ อ่าหลังจากกลับมาแล้วนี่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง รับรองว่า ปังแน่นอนเพราะว่าตอนนี้บารมีเชื่อมบารมีฟ้าเปิด ดินเปิดสามโลกธาตุเปิด ให้ หมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็ลูกๆและหลานทุกคนอยู่ในวงนะครับ ที่นี่มามือนี้นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดกันยายน ภาคเช้านี่นะครับภาคเช้านี่เพิ่นจะมีพิธี สงฆ์พิธีสงฆ์ ในการในงานบวงสรวง เจ้าที่เจ้าทางเทพเทวาทั้งหลายเนาะครับครูบาอาจารย์ ก่อนเขาเรียกว่าบวงสรวงก่อนเปิดวงนะครับภาคเช้าก็จะมีพิธีสงฆ์ อ่าสายๆไปอาจสายๆไปหลังจากพิธีสงฆ์จบแล้วนะครับ เพิ่นก็จะมีพิธีพราหมณ์ พิธีพราหมณ์ ก็ น่าจะเป็นหลวงน่าจะเป็นปู่สนชัยนะครับมาทำพิธี อันนี้ผมกับ คือในข่าวมันหาบ่เห็นนะครับว่าแต่ว่ามั่นใจว่าปู่สนชัยนั่นล่ะ รู้สึกว่าเพิ่นแวบๆเว้าถึงอยู่ในตอนเพิ่นเดินทางไปไปลาวนะครับ หลังแต่ว่า สิ่งสำคัญที่สุดนะครับอ่าพูดง่ายว่าพิธีบวงสรวงนี่ก็ถือว่าเป็นสำคัญที่สุดของศิลปินเนาะครับในการสิเปิดงานเปิดในการเปิดวงฤดูกาลใหม่นี่ทุกวงเพิ่นสิมีพิธีบวงสรวงสิล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ แล้วก็ยาวต่อไปอีกนี่ สำคัญอีกเรื่องนึงก็คือมื้อนี้เพลง กราบพ่อแลลูกแพ้รักของพระเอกเต้ อรรถชัยนี่นะครับ จะ ปล่อยเวลาเก้านาฬิกา เก้าจุดศูนย์เก้า นาฬิกานะครับของวันนี้เพราะฉะนั้นก็เลยอยาก เรียนเชิญชักชวน เอฟ ซี ทั้งหลาย เอฟ ซี น้องคำหลาย เอฟ ซี พระเอกเต้ เอฟ ซี ทุกๆคนในวง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินนะครับรวมทั้งทุกท่าน ที่ยังบ่ทันได้เป็น เอฟ ซี นะครับ ก็อยากให้เขามาฟังเขามาเบิ่ง ซอยกันนะครับเพื่อเป็นหยังครับเพื่อสนับสนุนให้ลูกหลานเฮาได้ก้าวไปสู่ตามฝันนะครับเพราะเด็กน้อยทุกคนที่เขาเข้ามาเป็นศิลปินมาเป็นหมอลำมาเป็นนักร้องนี่ครับ เขาก็ต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับต้องการมีงานทำ มีงานที่มั่นคงแข็งแรงเด็กน้อยที่มีความฝัน ถือว่าเป็นคือเด็กน้อยเข้ามาในอยู่ในวงหมอลำหรือวงดนตรีหยังก็สร้างนี่ถือว่าเขาเป็น คนดีนะครับมีงาน ดีกว่า สิปล่อยให้เขาไป ไปหนึ่งไปบ่มีงานทำเนาะครับอาจจะไปมีปัญหาทางสังคมก็ได้เพราะฉะนั้น ในเป็นจังซี่นี่เฮาในฐานะ คนไทยหรือ ทั่วโลกควรที่สนับสนุนนะครับเพื่อให้เขาได้ เดินทางไปในทางที่ดีบอกง่ายซะ เขาเข้ามาเป็นศิลปินแต่เพลงเขาดัง คือจังได๋เขาก็บ่ไปเสียคนหรอกนะครับ เพราะว่ามันมีงานทำอยู่ตลอด ส่วนเรื่องอนาคตนี่มันเป็นวิบากกรรมของไผของมันเนาะครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮามาซอยกันซอยกันฟังนะครับ อ่า วิธีฟังบ่แม่นฟังปึ๊บแล้วฟังต่อเนื่องเลยครับ มัน มันก็อาจบางเทื่อมันอาจจะบ่บ่ขึ้นยอดวิวให้ก็ได้ ฟังกราบพ่อแลลูกแพ้รัก แล้วก็สลับด้วยหอบฝันข้ามโขงของน้องคำหลานำแน่นะครับถ้าเป็นไปได้ก็บ่ป๋าจักเทื่อของแม่พรฟังอยู่สามเพลงนี่นะครับ ฟังอยู่ฟังอยู่สามเพลงนี่แหละ สลับวนไปวนมาอยู่นี่นะครับ เพื่อดันให้น้องเต้ขึ้นไปบอกง่ายว่าอย่างขี้ไล่ให้มันได้ล้านหนึ่งขึ้น ตอนนี้ในวงนี่ก็มีน้องคำหลาเพชรลำเพลินนี่นะครับ ที่เพลงหอบฝันข้ามโขงนี่ล้านขึ้นไปแล้วตอนนี้น่าจะเป็นล้านสามล้านล้านสามแล้วล่ะ ตอนนี้กำลังซอยกันว่า ให้ถึงล้านที่สองคือสองล้านนะครับ พระเอกเต้ในมือนี้อ่า เอฟ ซี ทั้งหลายก็คุยกันว่า อยากเอาให้เป็นถึงล้านนะครับ ในมือนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ชวน เอฟ ซี ทั้งหลาย รวมทั้งบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ เอฟ ซี ก็ให้เขามาลองมาสนับสนุนลูกหลานมาด้วยครับหอเอาหอบฝันข้ามโขงซึ่งผ่านล้านไปแล้วเข้าสู่ล้านที่สองมือนี้กราบพ่อแลลูกแพ้รักของพระเอกเต้ซอยกันฟังซอยกันแชร์ซอยกันแชร์นะครับ เพื่อให้ลูกหลานได้ก้าวถึงมื้อนี้ถึงบ่ถึงล้านนี่ผมก็ว่าได้หลายแสนอยู่ดอก ผมว่าห้าแสนขึ้นไปพุ่นละแต่เป็นไปได้คือตอนนี้ตั้งใจกันว่า อยากให้มันถึงล้านล้านวิวนะครับ ภายในมื้อนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่าถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงมื้อนี้บ่ได้ก็ให้มันเป็นมื้อหนึ่งของ YouTube นะครับมื้อหนึ่งของ YouTube ผมมั่นใจว่ามันเป็นไปได้ถ้า เอฟ ซี เฮาโดยเฉพาะ เอฟ ซี พลังบวกทั้งหลายของเฮาบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี น้องคำหลาย เอฟ ซี น้องเต้ เอฟ ซี ลูกๆทุกวง ทุกคนในวงนี่นะครับ เอฟ ซี ลูกๆทุกคนในวง แล้วก็ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลิน เอฟ ซี แม่พรผู้ใหญ่บ้านสายจวดมื้อนี้ล่ะ มาซอยกันนะครับ หลังจากเสร็จพิธีบวงสรวงยามมื้อเช้าแล้วก็พิธีพระพิธีพราหมณ์เสร็จแล้ว อยากให้ลูกๆในวงทุกคน มาฟังเพลงกราบพ่อแลลูกแพ้รักนี่ซอยกันทุกคน รวมทั้ง เอฟ ซี ขอเรียนเชิญนะครับ มื้อนี้มั่นใจว่า ถึงล้านแน่นอน บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นคุยเด้อครับ อันนี้คือเป็นเป้าหมาย บ่ใช่ว่าพ่อใหญ่นี่คือขี้คุยแต่บ่แม่นอันนี้คือเฮาตั้งเป้าหมายไว้ว่าเฮาจะเอาจะดันให้เพลงกราบพ่อแลลูกแพ้รักของพระเอกเต้นี่ ไปให้ถึงล้านให้ได้นะครับ ก็ซอยกันฟังนี่แหละครับแต่ทุกคนซอยกันฟังแชร์ออกไป ในกลุ่ม ในกลุ่ม ไลน์ กลุ่มเฟซอิหยังก็แล้วแต่นะครับ เพื่อให้หมู่ให้พวกเฮาได้เบิ่งซอยกันอย่างน้อยๆ ขอคนละ ฟังอ่าคนละไลค์คนละแชร์ คนละติดตาม กราบพ่อแลลูกแพ้รัก ติดหนึ่งล้านแน่นอนในมื้อนี้ ก็ อ่ะเกือบลืม <laughs> วันที่สามสิบนะครับ งานใหญ่วันที่สามสิบอีกซึ่งงานที่เขาเอิ้นว่า มื้อนี้บวงสรวง เพื่อที่เปิดวงก็คือวันเปิดวงก็คือวันที่สามสิบ ซึ่งวันที่สามสิบนี่นะครับ เพิ่นสิโชว์เต็มที่คือชุดใหญ่เลยวงเวทีใหญ่วงใหญ่แสงเสียงสีครบ เพื่อที่จะ แสดงให้เห็นว่าเวลาเฮาออกไปเฮ็ดงานเวลาหมอลำคณะเพชรลำเพลินเพิ่นไปลำในงานเจ้าภาพหรืองานปิดวีก็แล้วแต่เพิ่นสิแสดงแบบนี้ละเนี่ยชุดต่างๆที่ แสดงให้เบิ่งวันที่สามสิบนี่นะครับวันที่สามสิบนี่ เพิ่นจะ มีกลุ่มไลฟ์สดสำหรับผู้อยากเบิ่งทางบ้านเนาะครับผู้เบิ่งทางบ้านเฮานั่งอยู่ทางบ้านก็ได้โดยการเฮาสนับสนุนวงไป คนละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแต้มนะครับ ก็เฮาก็สิได้นั่งเบิ่งอยู่จนจบ นะครับ แล้วก็ สำหรับผู้ไปหน้าเวทีผู้อยู่ในละแวกนั้นหรือผู้เดินทางไปสะดวกนะครับ หน้าเวทีเขาไปเบิ่งงานในอยู่หน้าเวทีเลยก็หนึ่งร้อยสี่สิบแต้ม ที่นี่สำหรับผู้ที่สนับสนุนเสื้อนำมันก็มีเสื้อหอบฝันข้ามโขงของ ลูกคำหลาแล้วก็ เสื้อบ่ป๋าจักเทื่อเพลงของแม่พรแม่พรพิรดีนี่นะครับ โตละสองสามศูนย์ สำหรับผมนี่ สนับสนุนไป หลายมื้อแล้วครับแต่ว่ายังบ่ทันเห็นเสื้ออยู่สงสัยเพิ่นบ่ทันแล้วหรือส่งมาบ่ทันฮอดนะครับคือสินั่งอยู่บ้านนี่แหละครับนั่งเบิ่งอยู่บ้านนี่ล่ะก็ขอ ฝาก เอฟ ซี ทุกคน รวมทั้งที่คนยังไม่ได้เป็น เอฟ ซี แต่เข้ามาแวะดูนะครับ สนับซอยกันสนับสนุนลูกหลานซอยกับสนับสนุนเพื่อหยังเพื่อให้เขาได้มีงานที่ดีแล้วก็หมอลำวงเพชรลำเพลินก็สิได้โตขึ้นไป อยู่ในระดับคือ ทีมใหญ่ วงใหญ่ นะครับหนึ่งในหลายวง ผมมั่นใจว่าปีนี้เฮงๆปังๆแน่นอน อย่าลืมนะครับ วันนี้กราบพ่อแลลูกแพ้รักของพระเอกเต้ เก้าจุดศูนย์เก้า นาฬิกา วันที่ สามสิบ เป็นการเปิดวงของหมอวาหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ หนึ่งสี่เก้า แต้ม ซอยกันสนับสนุนด้วยพี่น้อง เดี๋ยวผมบอกนี่ผมก็จะไปหากินข้าวแล้วก็เก้าโมงนี่ก็เริ่มแล้วครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับทุกท่านที่แวะเข้ามาเบิ่งเข้ามาฟัง ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับถ้าเป็นอ่ายังกดไลค์แล้วก็กดติดตามสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับถ้าติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆก็บ่ต้องกดอีกเนาะครับเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆๆรวยๆปังๆๆสวัสดีครับ